ประสาทหูเทียม ผมว่าเป็นเทคโนโลยีที่เปลี่ยนแปลงความเงียบ กลายเป็นความสดใสร่าเริงในชีวิตหลังผ่าตัด
ประสาทหูเทียมเปลี่ยนแปลงลูกจากโลกแห่งความเงียบเข้าสู่โลกแห่งการได้ยินเสียง ได้ยินเสียงพ่อ ได้ยินเสียงแม่ ได้ยินเสียงคนรอบๆข้างที่รักเขา แล้วก็ทำให้ลูกสามารถที่จะมีพัฒนาการในเรื่องของการรับรู้ภาษา พัฒนาการทางด้านการพูด และสามารถใช้ชีวิตอยู่ในสังคมร่วมกับคนปกติได้อย่างมีความสุขค่ะ
หลังจากที่น้องได้ผ่าตัดใส่ประสาทหูเทียม ก็ทำให้น้องได้ยินเสียง แล้วก็สามารถเรียนรู้ภาษาได้ดีขึ้นมากๆเลยค่ะ ปัจจุบันน้องอายุ 1 ปี 8 เดือน อายุการได้ยิน 11 เดือน น้องสามารถเข้าใจคำศัพท์ได้เยอะขึ้น แล้วก็สามารถพูดเป็นประโยคได้
มีการเปลี่ยนแปลงยังไง ก็เมื่อก่อนน่ะเรียกไม่หันนะครับ พยายามส่งเสียงดังอะไรก็ไม่หัน หลังจากผ่ามาแล้วนี่ก็คือเรียกแล้วหัน พอได้ยินเสียงนี่ก็หันตามเสียง แม้กระทั่งเดี๋ยวนี้หมาเห่า น้องก็ยังเดินไปดูหมาว่าเป็นอะไรยังไงนะครับ พอได้ยินเสียงแปลกๆมา น้องก็จะได้บอกว่านี่ได้ยิน คือทำเป็นมือชี้ใส่หูให้เราอย่างนี้นะครับ